สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เสาร์วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมแล้วนะครับ 2568 มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะครับ เป็นมี2มื้อวันพุธกับวันเสาร์ มื้อนี้ของภาพรวมของถือว่าเข้าหลายนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะได้พา ท่านผู้ชมมาเบิ่งราคางัวราคาควายนำกันครับ ห้อยค้าหนองบัวแดงมื้อนี้ได้งัวเลี้ยงมา1โคมเลยครับเนี่ย นางเหลือง ลูกนี่เป็น ตัวเมแล้วเนี่ยครับเนาะ
ตัวแม่
ตัวเมกำลังกินนมอยู่เลยครับเนี่ย ห้อยขาเขาจะโตแล้วพันลูกครับ
สองตัวนี้ครับ
สองตัวนี้อีหลานี่ที่150คนว่าเนี่ยเนาะ
ครับ
เป็นงัวใหญ่เลยครับเนี่ย
นี่ไง
ที่นี่เขาที่ว่าไหนครับแม่ลูกนะ
ว่าไว้35,000ครับ
เป็นงัวเลี้ยงงัวใหญ่เลยครับนะ30,000กับอีก5,000ตอนนี้เขายังพันขึ้นหรอกเนาะ ขึ้นยังครับ
ขึ้นเที่ยนึงเหรอครับ
เอาขึ้นแล้ว
มันนะครับว่ามันน้อยอยู่หรือว่าท่านครับ
อ๋อ เป็นงัวใหญ่เลยครับนะ30,000กับ5,000ห้อยขาผมที่ขอเบอร์นะครับมา
0872567069ครับ
เรามาจากหนองบัวแดงนะครับได้นะ พี่น้องเคยโทรถามแล้วเบิ้งครับเพื่อยังได้ไปเลี้ยงห้อยขาหมันนะครับเด้อ
ครับ
มัน
รอร้องได้อยู่หรอครับ
ราคาเปิดได้ครับได้เนี่ยราคานะ
ครับเปิดที่ดอก
โอ้แต่ว่าห่างดีนะห้อยขาเนาะพ่อ
ครับเหงาลำ
ห่างลากพื้นเลย เครื่องพาหน่อยนึง พอพี่น้องกับเบิ่งงัวเลี้ยงพ่อพงแม่บนนะครับเนี่ยได้มาเมื่อนี้3 สาว2ตัวนึงเป็นสาวรุ่นยุ้ยตัวนึงเป็นสาวน้อยแล้วก็อีบักหลาตัวนึงนะพ่อเนาะ
สาว สาวลูกสาวน้อยตัวนี้ ตัวผู้น้อยตัวนี้
เอาบักหลาตัวอีหลาตัวนี้ก็น่ายืนข้างเขาหน่อยครับนะ
นี่เปิดไว้10,000ครับ
10,000กับอีก1,000ก็ที่ประมาณขวบแล้วก็นั่นนะพ่อเนาะ ขวบก็นั่นนะอีหลานะ
ใกล้จะได้น่องแล้ว
เครื่องดำได้อีหลาเนี่ยครับเนี่ยสีแดงดีอยู่
เครื่องดำดีโพดสีแดงงามโพดบด
10,000กับ 1,000ต่อได้เลยครับได้เนี่ย
ติดบดป้อม
พ่อตัวที่สองไปหนังนวลจะไหนใกล้ๆกันนะไปย่างไปเบิ่งตัวนั้น อีหลานี่ที่เป็นอ้ายเดือนบ่ครับเนี่ยเหรอ
ไอ้อยู่
อ้ายเนาะ
ไอ้
อีหลานี่เป็นล้นบ่พ่อไหนครับเนี่ย
ตัวนี้ ร่นครับร่นธรรมชาติ
โอ้ล้นธรรมชาติ เป็นเมาได้ครับเนี่ย
ใส่เมา
เป็นเมาแล้วเครื่องดำตัวนี้ได้พอพงเท่าใดอีหลาตัวนะ
ตัวนี้ ห้องไว้13
เพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นนะพ่อเนาะเนื้อหนังเขา
13 ครับ
อายุคนหลายก็มูเนี่ยที่นี่ อันนี้บักหลาแล้วเนี่ย
นี่บักหลา
บักหลานี่เท่าไหร่ครับ
พันไว้7,000
บักหลานี่7,000แล้วอีหลาน้อยนอนอยู่นี่เด้อน่ะ
เวลาน้อย6,500
6,500โอ้แต่ว่าอีหลาน้อยเนี่ยก็หุ่นสูสีคือบักหลานี่บ่
สูงกว่านี้ละ
สูสี7,000กับ6,000จะค่อยโทรมาต่อเราเลยครับเด้อน่ะเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง ต้องหนีบ่มีแล้วพ่อ
ก็ตรงนี้ครับ
ขาคือดีเบิดเนาะ โอ้คงผู้ที่ขอเบอร์ก่อนมา ครับ
063 589 8236
พ่อคงแม่บนบ้านหนองบัวขาวครับไม่โทรมาหาพ่อแล้วเอาเด้อจะได้ไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้ก็ให้หมันนะพ่อเด้อ
ครับครับ
เสาร์นี้มาเจอผู้ใหญ่เตี้ยมมาจากบำเหน็จ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนตกบ่เมื่อวานเนี่ย
ไม่ตกจักเม็ดเลยครับ
เอา
ไม่มีเลยหวานคิดว่า
อำเภอเมืองก็ตกแฮงแท้
ผมเน็ตไม่ตกเลย
แต่ว่าเย็นอยู่บ่เย็นอยู่
เอาลมนี่หนาวเลยเลยหวานนี่กินนอนหนาวเลย <laughs> กินห่มผ้าตกมือทั้งคืน
นอนหนาวเลยวะเตี้ยอ้าวไอ้หนุ่มสองหนุ่มนี่ว่าไงผู้ใหญ่
เอาก็ว่าไว้33นะครับตัวละ
ตกตัวละ10,000 กว่าบาท
15,500 6,500นี่ละ
โอ้เอาไปขุนเอาไปนั่นเนาะ
ได้อยู่ได้น้ำดี
อายุเขาก็ถึงแล้วครับสวดทรงก็
หัว2 ปีแล้ว
ถึงแล้วครับเนื้อหนังก็ได้แล้วล่ะ
ครับ
ต่อเราได้ครับตั้งแต่ผู้ใหญ่เตรียมจากบำเหน็จผมขอเบอร์เลยผู้ใหญ่มา
ครับต่อได้ ฮะ0982344067
มันมาเลยผู้ใหญ่เด้อ
ครับผม
แต่ไอ้หนุ่มมาเด้อมื้อไหนแล้วอ่ะ เอา
ได้ยั่วน้ำ
ฝนตกมาแล้วก็น่าหญ้า
ประเทศอื่นเขาขึ้นกันหมดแล้วมันอยู่ตะเขตเองนี่ลำซึมหีน่ะ
ถึงสาม
โอ้สามตัวนี้ 8,500 เลยครับ
รายละ ผ่านไว้รายละ8,500
ลายละ บ่เป็นสามตัว 8,500 เลยครับ
รายละ
ลายละ
รายละ 8,500
นางแดงนี่ก็ 8,500เอาอีหลังแดงนี่คือส่งเขาทาด้วยเนาะครับ
ครับตัวนี้เขาจะเป็นตัวดึงเขาละ
เนี่ยครับเนี่ยอีหลานนี่เอาคืออยู่ครับเนี่ยไปเลี้ยง ส่วนสองตัวนี้ก็ตามเกรดสินค้าเนาะ
ครับครับตามที่สินค้าราคามัน
ห้อยเขียนเนาะ ได้มาสามตัวเท่านี้ติมื้อน่ะ
ครับ
อ๋อเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
ครับ0884836088ครับมื้อนี้ได้สาวภูเขามาว่าท่านได้แต่งได้เติมเลย
ห้อยเขียน โอ้โห เดิมๆเลยว่าเตี้ย
<laughs> เดิมๆเลยก็บ่ขี้เล่กับบ่สวย
แต่ว่ายังบ่สนเขาจากโตตีนะครับนะ
บ่กับตะคุณ แต่คุณดี
อ๋อ
ลูกได้บายได้ทุกตัว
ไป เป็นงัวทั้งเขาดีครับนะ
แต่ว่า หัวถึกงอตีนเขาครับ
โอ้งัวตีนเขา
โชคโชนเรื่องแบบสบายสบายหัวอาหารบ่เคยพ่อ
เนี่ย
หำบ่เคยพ่อ
แบบ
พ่อได้หญ้าเพชรกับหญ้าขา
ธรรมชาติ ธรรมชาติเลยเนาะ
ครับหญ้าป้องธรรมชาติพื้นๆเดิมๆครับเป็นหัวเดิมๆพื้นๆเลย
ที่นี่เพิ่นลงมาอยู่บ้านถามแล้วเพิ่นก็สิอ้วนหรอกเนาะ สามตัวเด้อครับนี่แล้วค่อย
ยังไม่แต่งเติมอะไรเลย
โทรหาพ่อห้อยเคียนบ้านหนองนกเขา แต่ว่าตำหนิผมอีกแล้วห้อยเคียนเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
เอามัน
อีหลานนี่ส่งขอท่าด้วยครับนะ
เดี๋ยวถ้าดูไม่บอกเสียเดี๋ยวโอ้ยเจ้าเห็นเจ้าอีสวอนเลย แม่ต้องบังคับมันอย่างเดียวอ่ะเนี่ย บังคับให้มันกิน
อีหลานนี่ถึกหยาเขาเลยก็อ้วนแล้วครับเนี่ย
เนี่ยใหญ่ก็แล้วมดนี่แต่ก็
นะครับ พอเบิ่งทรงแล้วเนี่ยครับเนี่ยนี่ก็บ่ถือว่าจ้อยหลายแล้วครับเนี่ย เราเปิดสามตัวด้วยครับเนี่ย85
ได้รายละ8,500นางพนมมืออยู่อุ้มมัน
ไว้ก่อนนี่มื้อนี้ได้มา5ตัวแต่ว่าเบิดแล้ว
ครับ
มื้อนี้ได้มาแต่งัวเลี้ยงบ่ให้ก่อนได้มาแต่งัวเลี้ยง
หัวเลี้ยงครับ
แล้วที่นี่หนังเท้าตัวนี้นี่หัวโล้นจังดีพุ่นเนาะเนี่ย
แม่นครับผม
อายุอานามนี่ก็เท่าไหร่ที่นะ
อายุมันได้ลูกคนนึงแล้วนะครับนะ
อีไรเนี่ย
แมนครับ
โอ้เราหัวโล้นเนาะ
หัวโล้นซื้อครับได้ลูกคนนึงแล้ว
หัวโล้น แต่ว่าเราก็ยังสดอยู่หรอกครับนะ
ครับแยกลูกครับ
ตอนนี้ท้องเขาเด้
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างอยู่
ครับผม
เขานั้นคืนยังเราให้ก่อน
ยังครับยัง
อันนี้เป็นงอนบ้านนี่ครับเนี่ยเนาะงอนบ้าน
แมนครับ หัวบ้านๆนี่ครับ
เนื้อหนังก็สมโตสัดส่วนอยู่ที่นี่เขาไว้อย่างไรนะ
ผมว่า14,500ครับ
ต่อได้น้อยนึงเนาะให้ก่อน่เนาะ
ต อได้ครับต่อได้ครับ
หางก็ดีของเราอยู่บ่ได้ตำหนิมีจักเดือ
บ่ครับบ่มีครับ
14,500ให้ก่อนขอเบอร์นะครับ
099-873-1295 ครับ
ห้อยก่อนจากบ้านข่าว
แมนครับ
เพื่อพี่น้องบ่มีเฟียงให้ง้อยค่อยก็โทรหาเราได้ตามเบอร์นี้เนาะคันว่าไก่ส่งให้น้องให้ก่อนเนาะ
แมนครับแมน ส่งครับส่งทั้งหัวทั้งเสียงเหรอครับ
ครับผมห้อยก่อนมื้อนี้กันหมานเลยครับเด้อ
ครับผม
สุดท้ายนี่ฝันว่านั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยนั่งโต๊ะจีน เป็นโต๊ะคนนะ
เขาจับมือนี่ เขาจับมือนี่ ว่าจับ
โอ้ขัดตกขัดตกดีๆถ้าอยากจะล้มอย่าอย่างเขาเนาะ
พ่อแหล่เจ้าของตลาดวันนี้ได้มาไม่ได้วัยรุ่นครับนะควายน้อยผู้น้อยสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายนี่ตัวละเท่าไหร่พ่อ
ตัวละ7,000ครับ
อีหลาเห็นแต่ไทยเลยครับแดงหัวตัวนี้
หัวซุ้มนี่ตัวละ6,000
ทำกันปฏิพ่อ
ตามตัวเนี่ยตัวนี้5,000
อ๋อ ตัวได้5,000แล้วตัวจ้อยก็หมู
นี่ตัวจ้อยก็มูเนี่ย
อ๋อหมูไอ้ไข่เนี่ยตัวละ6,000
ครับ
ส่วนควายนี่ตัวละ
ตัวละ7,000
7,000
ครับ
ผมขอเบอร์ก่อนพ่อแหล่มา
086-247-0525
ก็พี่น้องอยากได้งัวไปดอมไว้ด้วยครับเนี่ยไปเลี้ยงยังค่อยโทรหาพ่อแหล่ตามเบอร์ที่เราให้ เราได้มาเมื่อนี้ เป็นสาวเบอร์ที่พ่อโอ้เป็นบักลาตัวนึง
มันมีตัวผู้2ตัวตัวเมีย2ตัวหัว
อ๋อนี่บักลาน้อยตัวนี้ครับเนี่ยราคาต่ำกว่าเขานี่บักลาน้อย
แม่น เนี่ยผู้นี่ผู้ผู้เนี่ย
ผู้ใดเพื่อเพิ่น ทุนบ่หลายนะพ่อเนาะ
ครับ
อยากเอาไปไว้ในคอกด้วยครับนะ ค่อยโทรหาพ่อแหล่เด้อครับ นางดำนี่เพิ่นเปิดเป็นราคาเนื้อนะครับ เพิ่นเปิด25,000แต่ว่าตอนได้กันนี้ได้20,000นะครับ มันเป็นงัวมันครับเพิ่นผสมบ่ติดเพิ่นก็เลยเปิดเป็นงัวเปิดเป็นเนื้อครับนะ ให้พี่น้องทั้งบ้านได้เบิ่งราคานำครับงัวเนื้อก็ นึกไปได้นะครับ ให้พี่น้องได้รู้ราคานำกันครับโต้งบ้านกกบกได้หนังเผือกนะครับนะลูกกับเผือกเป็นบักหลาน้อย
นี่ครับแล้ว
ผสมบ้านๆหรือผสมอะไรครับนะ
ผสมบ้านนี่เราผสมโตแล้ว
ได้จากเดือนแล้วพ่อโต้ง
สองครับ
ได้สอง พ่อโต้งเขาพันจากตัวแล้วเนาะหนังเผือกนะ
เนี่ยลูกที่สอง
ก็ไปตัวสามที่ท่าท่องนะครับ
ครับ
130พอได้บ่พ่อโต้ง
ได้ครับ
เอาอ้างเราดีด้วยเนาะ ที่นี่เขาที่ว่างได้ครับสองตัวนะลูกผู้น่ะบักหลาน้อยกับแม่น่ะเจ้าที่เปิดเท่าไหร่ครับ
มีมาร้อย
25,500 โอ้สองตัวเลยครับด้วยนะ
ครับ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาท เบอร์มาก่อนนะครับมา ครับ
090-295-8237 ครับ
ถ้าพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็ต้องหาพ่อโต้งนะครับด้วยนะ พ่อโต้งมันกกบกมื้อนี้หมานะพ่อโต้งเด้อ
ครับผมครับผม